สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ทุเรียนที่แสนอร่อย ไม่แพ้ที่ใด วันนี้พาเพื่อนๆพา มาให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยทุเรียนเล็ก ให้ปุ๋ยต้นที่ยังไม่มีลูกนะครับ ช่วงนี้ต้นที่มีลูกก็ งดการให้ปุ๋ยเพื่อที่จะ ไม่ให้มัน แตกยอดนะครับ เพราะว่าเตรียมพร้อมในการที่จะเอาลูกนะครับ นี่ครับเราใช้ปุ๋ยนี่ครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดที่ใช้เป็นประจำ นะครับ ไปให้ปุ๋ยการ ปริมาณที่ให้ก็ ต้น ดูที่ขนาดของต้นครับ ต้นใหญ่ก็ให้มากหน่อย ต้นเล็กก็ให้น้อยหน่อยนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ไม่เอาขี้ไก่แกบครับผม ขี้ไก่แกบเคยใช้แล้วครับถ้าไม่ผ่านการหมักนี่ โทรมเลยฮะ กว่าจะ เอาฟื้นมาได้นี่ เป็นปี ต้นนี้สองปี สองเดือนสามเดือนครับเพราะปลูกเดือน กรกฎาคมนะครับ ต้นนี้ปลูกเดือนกรกฎาคม เป็นกิ่งข้างนะครับ เป็นกิ่งข้าง แตกยอดต่อเนื่องครับ ก็ชะงักมาพักหนึ่งครับชะงักเมื่อปีแรกครับ ไม่โตสักทีก็เลยทำการตัดยอดนะครับตัวนี้ ตอนนี้ผ่านการตัดยอดนะครับ สามเมตรกว่าแล้วครับ ขึ้นเมตรที่สี่แล้วครับ สวยงามครับต้นนี้ ดูแตกยอดทีแล้วยาวๆครับผม ทางดินก็ให้ทางเป็นขี้ไก่นะครับ ทางใบก็จะเป็นพวกอ่า จุลจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ช่วยกระตุ้นนะครับ สวยงามครับตัวนี้สองปีกว่า สองปีก็อีกสองสามเดือนครับปลูกเดือนกรกฎานะครับ ครบสองปีเดือนกรกฎาที่ผ่านมาครับผม ดูสวยงาม ช่วงนี้เริ่มแล้งแล้วนะครับ ตอนนี้คือ ทองลินจงนะครับ ให้ตามขนาดครับต้นใหญ่ก็ให้มากหน่อย เพราะว่าไม่ใช่ปุ๋ยเคมีครับ ปุ๋ยเคมีให้มากไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็กลายจะเป็นแก่ปุ๋ย ขอบใบเหลืองนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ ปลูกเดือนกรกฎาคมกันนะครับ หมอนทอง น่าจะเจอเพี้ยเล่นงานนะครับ สวยงามทรงดีครับตอนนี้ กิ่งกระโดง นะครับ กิ่งกระโดง ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ จากอำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี อากาศร้อนนะครับหน้าหนาว หน้าหนาวเข้ามาท้องฟ้าใสอากาศร้อนนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ ปลูกเดือนกรกฎาคม หญ้าคาก็ขึ้นเยอะเหลือเกิน นี่ ชะนีครับผม ตอนนี้ประมาณ สามสี่ เดือนครับ ปลูกแทนต้นหมอนทองที่ ตายครับดูว่า นี่คือ หมอนทองต้นที่ปลูกก่อนหน้านี้ครับ ต้นนี้งามไวมากครับพุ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 บ อยู่ดีๆก็ ใบร่วงแห้งนะครับ ทั้งนั้นนะครับ ดูรากเขาเลยฮะ รากเป็น ปากนกปากไก่เลย งามดีมากครับ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพอด พอดภายในสองวันเองครับผม เดิมทีไม่มีอาการเลยนะครับไม่มีอาการที่จะ พอดเลย ให้สักสองกำมือพอครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปลูก โรยใกล้โคนได้นะครับ หมอนทอง ต้นนี้ก็ ปลูกเดือนกรกฎาคมครับ พอดเหมือนกันครับที่แรก เป็น ยอดกิ่งเป็นก้านไม้กวาดครับ เนื่องจากว่าเจอ ราสีชมพูเล่นงานครับ ก็ทำการแก้ไขแล้วครับ ก็ดูดีขึ้นครับ ค่อยๆดีขึ้น น้องสาม น้องสามใบที่สามนะครับเป็นเพชรสลาดครับ ทั้งต้นครับ ใบเดิมร่วงหมดนะครับ โอเคครับ พาชมการ ให้ปุ๋ยนะครับ ให้รอบเขานะครับ เดือนละครั้งหรือเดือนกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะเดือนกว่าครับ เพราะว่าไม่ค่อยขยันให้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม ขออนุญาตใส่ปุ๋ยต่อครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ